คนไม่มีความสุจริต คนไม่มีความมั่นคง ชอบแต่มักง่าย ไม่มีวันจะสร้างสรรค์ประโยชน์ส่วนรวมที่สำคัญอันใดได้ ผู้ที่มีความสุจริตและความมุ่งมั่นเท่านั้น จึงจะทำงานสำคัญยิ่งใหญ่ที่เป็นคุณประโยชน์แท้จริงได้สำเร็จ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จบข่าว ภัทรศรีวณิชาชีวะบรรณาธิการข่าว สุพัชรินทร์โพธิ์ทองนาค และเตชิน มัชฌันติกะอ่าน
อืม